สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube นะครับ ในช่องบ้านส้องประกันชีวิตแห่งนี้นะครับ เนื้อหาต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็พูดเรื่องค่ารักษาพยาบาล ตอนนี้จะพูดถึงเรื่องของค่าชดเชยรายวัน ค่าชดเชยรายวันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเพิ่มเติมประกันชีวิตนะครับ เป็นสัญญาเพิ่มเติมประกันชีวิต ออกแบบมาเพื่ออะไรครับ มีบางอาชีพนะครับ เมื่อวันใดที่เขาป่วยหรือเขาบาดเจ็บเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล ไม่ได้ทำงาน หมายถึงว่ารายได้ต่อวันของเขาที่เคยหาเลี้ยงชีพอยู่สูญเสียไปด้วย เช่นเขามีรายได้อยู่วันละ 2,000 บาท เขาไปอยู่โรงพยาบาล 5 วันทำให้เขาสูญเสียรายได้ไป 10,000 บาท ทั้งๆที่เขาไปอยู่โรงพยาบาลเขาเบิกค่ารักษาซื้อไว้แล้วเบิกได้ทุกอย่าง ไม่ต้องจ่าย แต่ โอกาสการสูญเสียรายได้ของเขาที่อยู่ในโรงพยาบาลใครจะมาทดแทนนี่ครับ เลยจำเป็นต้องมีสัญญาตัวหนึ่งก็เรียกว่าสัญญาค่าชดเชยรายวัน นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ค่าชดเชยรายวันจะมีให้ซื้อ ให้เลือกวันละเท่าไหร่ วันละ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะซื้อวงเงินค่าชดเชยรายวันสูงๆได้ บริษัทประกันต้องดูอาชีพและรายได้ของคุณด้วยว่ามันเหมาะสมหรือไม่ใช่ไหมครับ เช่นคุณอาชีพ ทำอะไรรับจ้างขายของหน้าร้านมีรายได้ วันละ300 บาท แต่คุณมาซื้อค่าชดเชยประกันวันละ 5,000 อย่างเงี้ยครับ มันเป็นไปไม่ได้ทำไมบริษัทไม่ขายล่ะครับ เพราะมันเป็นจูงใจให้คุณไปป่วยและนอนเอาวันละ 5,000 มาดีกว่ามานั่งอยู่วันละ 300 ถูกต้องไหมครับ เพราะเขาเลยดูอาจจะถ้าสงสัยอาจจะดู statement คุณด้วยว่าคุณรายได้สมเหตุสมผลไหมที่จะซื้อค่าชดเชยรายวันสูงๆนะครับ นี่คือค่าชดเชยรายวัน แล้วค่าชดเชยรายวันมีกี่แบบครับ มีค่าทั้งแบบทั่วไปธรรมดา อันนี้ก็คือค่าชดเชยอาชีพทั่วไปนะครับ ค่าชดเชยวันละพันนี่จ่ายเบี้ยปีละ 1,500 บาทต่อปี อันนี้ก็ชดเชยตรงๆเลยครับ วันละพันนอน 10 วันก็ 10,000 นอน 5 วันก็ 5,000 นอน 3 วันก็ 3,000 ตรงๆแต่ชดเชยนาน 1 ปีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เบี้ยประกันไม่เพิ่มตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปมีอาชีพแล้วจนถึงอายุ 60 ปี สัญญาตัวนี้จะตัดที่อายุ 60 ปี นะครับ จะตัดที่อายุ 60 ปี นี่คือค่าชดเชย แต่จะมีค่าชดเชยบางตัวถ้าถามว่าเฮ้ยถ้า 60 ปีแล้วมันตัด นะครับ 60 ปีแล้วมันตัด แล้วถ้า 61 ล่ะก็ไม่มีค่าชดเชยสิ บางคนก็อยากจะมีค่าชดเชยต่อ เขามีค่าชดเชยที่ออกแบบมาใหม่ นะครับ คือให้สามารถชดเชยได้ถึงอายุ 80 ปี แต่เบี้ยประกันจะสูงกว่านี้ แล้วก็จะมีเงื่อนไข ในการชดเชยที่แตกต่างจากนี้ออกไป นะครับ ก็คือเช่น เบี้ยประกันจะปรับทุกๆ5ปีเหมือนค่ารักษาพยาบาล ที่อายุลงท้ายด้วยเลข1กับเลข6แต่ค่ารักษาค่าชดเชยตัวนี้จะไม่ขาดอายุช่วง60ปีแล้วนะครับหรือจะให้คุณเพิ่มเป็นอีก5เท่า10เท่ากรณีที่มีการป่วยนั้นมีการต้องใช้วางยาสลบหรือการผ่าตัดเกิดขึ้นหรือเจอโรคร้ายแรงให้เพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่าของค่าชดเชยนี้อีกอันนี้คืออยู่ในเงื่อนไขของค่าชดเชย รายวันที่เขาเรียกนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลของค่าชดเชยรายวันก็มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ ผมลืมพูดท่านไปในคลิปที่แล้วว่าไอ้ขบวนรถไฟเหล่านี้แหละครับนะครับขบวนรถไฟเหล่านี้นิดหนึ่งเสริมนะครับคลิปนี้เพราะว่าตัวนี้มันสั้นนะครับ ถ้าหัวรถไฟมันหมดอายุมันหยุดมันจบสัญญาอันตัวเหล่านี้ที่พ่วงมาก็จะหยุดไปด้วย หลายท่านนะครับเวลาซื้อประกันนะครับชอบจะซื้อ สัญญาแบบสั้นๆเช่นสัก20ปีจบเอาสั้นๆก่อนสมมุติอายุ30ซื้อสัญญา20ปีซื้อพ่วงครบทุกอย่างครับแสดงว่าพอครบ20คุณอายุ30พอสัญญานี้ครบ20ปีคุณอายุ50พอ50เขาก็คืนแบบประกันอะไรเงินก็ตามเงื่อนไขของแบบประกันสัญญาที่พ่วงมาก็หยุดลงด้วยทั้งหมดนะครับหยุดลงด้วยทั้งหมดทีนี้คุณก็คิดว่าไม่เป็นไรก็5ก็ซื้อใหม่แต่พอซื้อใหม่ในช่วง20ปีที่ผ่านมาที่คุณถือสัญญาตัวนี้อยู่คุณมีโรคประจำตัวความดันเบาหวานไขมันหัวใจแล้วแต่นะครับบางอย่างคุณจะซื้อประกันพวกเหล่านี้ไม่ได้เลยก็มีหรือซื้อได้แต่ต้องเพิ่มเบี้ยหรือถูกสลักยกเว้นโรคอะไรเกิดขึ้นมาหลายคนครับเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเอ้าบริษัทประกันเอาเปรียบเนี่ยครับเพราะว่าคุณไม่เข้าใจว่าเวลาคุณซื้อสัญญาเหล่านี้คุณต้องดูตัวสัญญาหลักตัวหัวมันด้วยว่ามันจบตอนคุณอายุเท่าไหร่ที่บังคับจบนะครับแบบที่ปลอดภัยที่สุดคือแบบตลอดชีพแม้ว่ามันจะชำระเบี้ยเสี่ยง10ปี15ปี20ปีแต่มันหัวมันอยู่ได้ลากคุณไปถึงตลอดชีพถึง99ปีนะครับแล้วปัจจุบันนี้สัญญาค่ารักษาพยาบาลตัวนี้ SS เนี่ยครับ ถึงมันจะลากยาวเท่าไหร่ก็ตามนะตัวปัจจุบันจบที่อายุ80ปีและข้อตัวใหม่ของบริษัทอย่างบริษัท A นี่ SS Health Happy เนี่ยครับจะจบที่อายุ85ปีคืออายุ86ก็คือจบครับบังคับจบเหมือนกันแม้หัวยังไม่จบนะ ส่วนค่าชดเชยตัวนี้ผมบอกไปแล้วถ้าตัวธรรมดาจบที่60ปีแต่ถ้าตัวพิเศษตัว SS Extra อะไรพวกนี้ก็จะจบที่อายุ80ปีนะครับแต่นั่นแหละเบี้ยเพิ่มนะครับสัญญาอุบัติเหตุ นะครับนี่พูดเรื่องจบกันก่อนสัญญาอุบัติเหตุมันจะบังคับจบที่อายุ65ปีคือขึ้น66เขาจะตัดแล้วเขาจะไม่ขายต่อนะครับค่าชดเชยจากอุบัติเหตุก็จะไม่มีขึ้นนะครับ สัญญา40โรคร้ายพวกนี้อยู่ถึง80ปี นะครับ80ปีถ้าเกิน80ปีก็จะตัดนะครับ สัญญา มะเร็งนะครับและเพื่อนนะครับนี่ก็อยู่ถึง80ปีเหมือนกันถ้าเกินปั๊บก็จะตัดออกถึงแม้หัวนู้นจะยังอยู่นะครับ สัญญา PA นี่เป็นตัวเสริมนะครับซื้อได้ไปเรื่อยๆนะครับแต่พออายุขึ้น61ปีเบี้ยก็จะถูกปรับเพิ่มตามความเสี่ยงนะต่อได้ถึงอายุถ้าจะไม่ผิดก็75ปีนะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมของสัญญาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ใน ในขบวนของ แบบประกันชีวิตนะครับ ตรงนี้เพราะว่าหลายคนก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของว่าตัวหลักกับตัวหัวเนี่ยที่ผมพูดไปนะครับมันมีหมดอายุขัยของมันด้วยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดตัวหัวต้องมองนะครับถ้าคุณต้องการคุ้มครองสวัสดิการนะให้ซื้อหัวแบบตลอดชีพจะปลอดภัยที่สุดเพราะมันอยู่ได้นานจนพวกสัญญาเพิ่มเติมนี้หมดอายุขัยไปเอง แต่ถ้าคุณซื้อหัวนี่สั้นนะไอ้พวกสัญญาต่างๆเหล่านี้ยังไม่หมดอายุขัยแต่หัวมันจบไอ้พวกนี้จะจบไปด้วยนะครับต้องจบไปด้วย ปัญหาว่าซื้อใหม่ขึ้นมานี่จะซื้อได้หรือไม่ได้อันนี้ก็สูญเสียเพราะว่าทราบอยู่เลยว่าประกันชีวิต ทุกวันนี้คนเรามีเงินมากมายเท่าไหร่ก็ตามคุณซื้อสินค้าในโลกนี้ทุกอย่างได้เกือบหมดเลยแต่ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีคุณซื้อประกันชีวิตไม่ได้หรอกครับ คุณเอาตังค์มาเป็นล้านล้านมาตั้งเขาก็ไม่ขาย นะครับตรงนี้สัญญาเหล่านี้นะครับสัญญาสุขภาพนะครับ โอเคครับ สัญญาค่า ชดเชยรายวัน แล้วเสริมด้วยตรงนี้อีกเล็กน้อยก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ